และแล้วก็มีแพ็ค AC มิลานปีศาจแดงดำ3ทหารเสือที่หลายๆคนรอคอยครับผมก็จัดให้เลยละกันสำหรับ full team ที่ผมมีอยู่บ้างประปรายสำหรับ AC มิลานถ้าคุณผู้ชมคิดว่าทีมนี้สวยก็ฝากคนละ1ไลค์ละกันที่ผมจัดมานะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมครับเรียกว่าแพ็คใหม่ AC มิลานมานะคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดนักเตะที่ ทั้งเคยอยู่ AC แล้วก็มีโลโก้ AC มิลานอยู่ตอนนี้นะครับลง ranking ก็กดต่อโอ้โหโอเค 1265 ได้อยู่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับนี่นะจัดตรงจัดตามกันได้แป๊บหนึ่ง โอเคไปดูครับ โอ้โห 4312 อีกแล้วโรนัลโดฮาแลนด์ เมสซี่ นี่นะทีมผมประมาณนี้นะผมจัดประมาณนี้ นะครับผมขาดแค่คนเดียวนะโรนัลดินโญ่ครับผมมีร่างบาซ่ายังไงคลิปนี้ก็ขอสัก300ไลค์ละกันนะสำหรับ full team AC มิลานใครมีก็จัดแบบนี้ลองดูนะโค้ชเป็น ไม่กว่าโค้ช ไม่ทันละ นะครับเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูในเกมแล้วกันนะสำหรับโค้ชนะครับผมมาครับ บอกเลยว่าแพ็คใหม่มาใครที่แบบต้องการนะครับ เปิดได้นะ3ทหารเสือตอนนี้ครับมาโกฟันมาเทนแฟงร้ายกาจนะครับผมเรียกว่าร้ายกาจเลยจริงๆนะสำหรับกลางรับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับเป็นริดกุลุตนะครับรุดกุลิตนะครับงูแกงกองมา เอาเรื่องครับผมก็จัดได้ประมาณนี้นะทีมผม มีแค่นี้นะที่จริงมีพวกริวันโดด้วยนะครับผมแต่ว่าโค้ชนี่ยัดมาไม่ไหวอุ้ยมีดึงว่ะ เอาเรื่องครับ มา อาโนครับแล้วไล่มาเนมาครับโอ้เบิร์นลูกนี้ไม่ดีฮะ แล้วริคาโดกาก้าเออจ้ากระตุกแต่ขอก่อน โอ้ ย ผมน่าจะลากเข้าไปอีกนะ โอ้โหเสียดายครับมาโกฟามาเทน น่าจะลากเข้าไปอีกได้นะเพราะว่าทิ้งห่างอยู่เมื่อกี้ มาครับ นั่นแน่ขอลูกทรงลูกสูตรหน่อยนะไม่ว่ากันนะครับไม่ว่า โดนหม่งมาได้เตโอเข้าซ้ายก็เรียบร้อยครับ โอ้โหปัดไป แบ็กจอมบุกครับผมเตโอเนี่ยยิ่งกว่าแบ็กจอมบุกนะเป็น ตายแล้วผมลืมไปแล้ว โอ้ย เลยไปหมดครับตรงนี้ลูกเปิดของเดวิดเบคแฮมครับคนนี้ก็เคยอยู่ AC นะ จานเบคนะครับผม มาทุ่มไกลมา แล้ว ยังเก็บได้ฮาแลนด์ลงมาล้วงบอลค่อนข้างลึกมากนะครับลูกนี้นั่นแน่สายพริ้วก็ไม่บอก เดวี่ฮะ แล้วครอสมาเฮ้ยฮาเลนเยี่ยมใจเย็นร้ายกาจครับ คาฟูบอกส่งมาก่อนนะ เวียร่ายืนตำแหน่งดีโคตรครับลูกนี้ แล้วโรนลโดไหลมาซ้ายสุดครับเดวี่เปิดอีกทีนึงแล้วโอ้โห แรงไปครับ แต่ถ้าบอกว่า เบากว่านี้นี่ผมว่าน่าจะถึงนะ นะครับ สวย ใจเย็นกาก้า วันนี้กาก้าปีกขวาโรนัลดินโญ่ปีกซ้ายนะครับหน้าเป้า โอ้โหฟานบาเทน ยังครับยังไม่ผ่านมือครับตอนนี้ ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ18 นาทีครับ ลูกสูอีกแล้วครับคาฟูสวยไม่ล้ำนะครับ ขอ เวียร่าเตโอ โอ้โหเนมาจีอาครับ เนี่ยจิ้มสวยนะลูกนี้ยังมา 2-1 2 เท่า เกินไป ล้ำ โอเคล้ำ โอ้โหเกินไปครับผมเนมาเกินไปนะเกินไปนะ เฮ้ยเหมือนจะเท่ากันเลยนะเมื่อกี้นะ ถ้าล้ำก็ล้ำนิดเดียวจัดอะ หาแล่นนะครับ สวยฟานโอ้โหหม่งเข้าเวียร่าครับ แต่ยังแก้ได้อยู่ฮะ โอเคโอ้โห สวยไม่สวยแล้วแฟรงกี้ฮะ ได้บอลแล้วสวนกลับครับบาซ่า โรนโดครับมีเติมซ้ายแล้วไปเลยครับอังเดรนิต้าโพเพลเยอร์นิต้าล็อกมาเข้ามาเนมา ล็อก จะเล่นท่าครับแม่ ผมว่าถ้าไม่เล่นท่านี้จะไปเลยนะเมื่อกี้นี่ครับ มาตามมาเทนรอวิ่ง สวย สวยกว่าครับ ทำไมแย่งได้ครับ เกินไปเกินไปกองกลางเนี่ย เนต้า เนมา โรนโดเบิ้ลจังหวะเดียวเย่ โอเค โหตึงเฉย ตึงเฉยยังไม่มาครับลูกแรกนะครับ เบค ลูกกุลิตครับ แปะมาสั้นๆ กาก้าเล่นกับ เล่นกับสวย โรนันขอปัน โอ้โห กดผิด แล้วกดเฟก เรียบร้อย โอเค ตั้งกันใหม่ครับ คาฟู ไหลมายังติดหรือเปล่า ได้ครับคาฟูอีกทีนึง ตกกลางมาครับเบค ไหลมาครับลูกุลิต มีขวาครับคาฟูเติมมาแล้ว กลับเข้าใหม่ เข้ามาเบคเข้าขวาแล้วลองปั่น จัดไปหนึ่งคานโอเคเอาใหม่ขออีกทีนึงไม่เชื่อสายตาโอ้โหไม่เชื่อสายตาตัวเอง มาแล้วครับปั่นโค้งๆ เคยมีหลายคนเคยข้อนะ บอกให้ปั่นโค้งๆนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ปั่นนะเดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะครึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลองปั่นบ้างนะครับเพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากนะยิงไกลก็ดีปั่นก็ดีนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนะเรื่องของการยิงแล้วก็การปั่นนอกกรอบนะครับ เดี๋ยวถ้ามีจังหวะเดี๋ยวจัดให้ สวยนั่นแหละขอก่อนเลยครับ มีกดอุ้ยโอ้โหชนเสา มีน้องๆหลายคนคุณผู้ชมหลายท่านนะขอมาเยอะนะครับเรื่องของการยิงไกลนะผมเหมาให้เลยนะครับคลิปนี้นะ มาครับขออีกที ลูกลิต โอ้โห มาผมจัดให้เลยมาไม่หวังอะไรแล้วนะคลิปนี้นะมา ไม่เป็นไรครับมาผมคิดได้พอดี โอ้แต่มาก่อนครับมาลูกโมงไม่เป็นไรนะ ถือว่าเดี๋ยวผมยิงกับยิงปั่นให้นะยิงไกลกับปั่นให้นะครับแหมมันมาไง ลูกเตะมุมนะครับมาครับผม 1-0 โอ้ยเอาไว้เดี๋ยวผมจะยิงไกลให้นะใครที่เคยขอนะฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อยละกันนะครับสำหรับคนที่เคยขอยิงไกลกับลูกปั่นนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะ มาครับ มาครับโรนัลดินโญ่โอ้โหถลังไปเอาอย่างได้สวยดิ เยี่ยม โอเคกุลีอีกสักดอกไป สวย เอาได้ครับผมมาเตะมุมต่อครับ corner kick ครับ มาใครที่แบบขอลูกปั่นไหนเดี๋ยวผมจัดให้นะผมคลิปนี้นะผมนำแล้ว อ้าวสวย มาเฉยครับ 2-0 ครับ ลูก corner อีกแล้ว ทีเด็ดว่าปีศาจแดงดำครับเอซีมิลาน เอาว่ะบทจะได้ก็ได้ง่ายเหลือเกินนะจากเตะมุมครับ มาอิเนต้าคลึงๆอยู่ฮะ ถ่ายไปเทรนครับเติมมาสูงมากแล้วอิเนต้าขอโคตรสวยแล้ว อู้ชนเสา ใจเย็นบูนุสเยี่ยมแกได้ครับ โอ้โหของโคตรสวยนะอิเนต้า ต่อไปครับโรนัลดินโญ่ เล่นจังหวะอยู่ปาเทน โรนันรอวิ่งแทงมา น่าจะปั่นว่ะนะ น่าจะปั่นว่ะโรนัน ใจเย็นโอ้มีตัวซ้อนครับเบคเคนบาวเวอร์ เดี๋ยวมาแล้วครับสวนกลับ เออร์ริงครับ ฮาแลนด์ควบมาโอ้โหฮาแลนด์ speed นี่หายเลยว่าจะส่งใช่ไหม โอ้โหส่งจริงๆครับ โอ้โหแต่ส่งมาด้านในเลยโอ้โหจบกัน 2-1ฮะ เอาเรื่อง เอาเลยครับ ตึงเปรี้ย มาครับใจเย็นนะโรนันวนอยู่ เตโอ เติมไปก่อนเลยเตโอเติมไปก่อนเลย รุดครับ จ่ายเลยมาปูโย อันนี้ แล้วยังไงฮะ บาซ่าทำเกมขึ้นมาเนมา ไหลมาครับอินเนสตา โอ้โหมีโครงมีคลึง อุ้ยจ่ายสวยมากครับอินเนสตา แล้วมาอีกแล้วท่าอีกแล้ว เล่นท่าอีกแล้วเนมาโดนเตะไปทีนึง ไม่ฟาวครับเล่นต่อไป ยังไง แล้วมาครับฮาแลนด์โอ้ควายมาแต่ยังติด เอาเรื่องไป ติดบาวเออร์ ยังไงแล้วไปแล้วสวย คลุกคลิก มาเจอาจูเนียโดนเตะไปเรียบร้อยครับผมจัดไปก่อนหนึ่งฟาวพลิ้วเกิน คือก็เกินไปอะต้องลุมแย่งอะเนมานะครับ มา 2-1 อะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะโดน 2-2 เบเคนโอ้โหเล่นสั้นจริงครับ เยี่ยม ไปครับกาก้า อ้าวหลุดนะ 2-1 นะปูโย ไปวิ่งไปก่อนมาเทนอ้าวไม่เข้าอย่างนี้ไม่เข้าอย่างนี้ผมปั่นให้ครับ โอ้โหมา 3-1 มาผมปั่นให้แล้วไม่เข้างี้ก็ปั่นเลยครับผมบอกไว้แล้วคลิปนี้เดี๋ยวจัดให้ 3-1 ครับโรนัลดินโญ่เอาว่ะ โอ้โหเนย์มาร์พลิ้วเฮ้ยแข็งเกินโอเค โอ้เนย์มาร์ก็พลิ้วเกิน มาครับใจเย็น อีกทีโรนันมี มาครับโรนัลดินโญ่ แน่นนะวนก่อนหาพื้นที่ก่อนหาพื้นที่มาปะมาปะโอ้โหมาเรียบร้อย มาเข้าตีนจัดโรนัลดินโญ่ โอ้โหมาได้ไงลูกปั่นลูกนี้ โอ้โหเอาเรื่อง โอ้โห โรนันอีกทีไป ติด โอ้เกือบถ้าหลุดนี้อาจจะได้ปั่นอีกนะโอเคครับผมเรียบร้อยนะ โอ้โหโรนันมาเฉยครับผมท้ายเกม เดี๋ยวไปดูนะว่าใครจะได้นะครับ โอ้โห เดือดไปโรนัลดินโญ่ คือปั่นเกินไปบอกว่า มาครับ โรนันนะ 7.5 ผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าแต้มเพิ่มเท่าไหร่นะครับ เพิ่ม 5 แต้มนะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ